สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเทคนิควิธีทอดปลาดุกยังไงไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะครับ ทำได้ง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำปลาดุกของเราไปล้างให้สะอาดเลยนะครับ เมื่อเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะนำเกลือมาขยำใส่ตัวเนื้อปลากันครับ ก็ใส่ภาชนะที่คล่องๆเลยนะครับ เกลือเราจะใช้อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนถึง สอง ช้อนโต๊ะนะครับ เราจะมาคลุกตัวปลาให้ตัวปลามีความสะอาดขึ้นนะครับ ตัวของปลาดุกก็จะคายเป็นเหมือนเมือกๆออกมานะครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะทำอยู่ที่ สอง รอบนะครับ เพื่อนๆ เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปคลุกอีกหนึ่งรอบนะครับ ทำแบบนี้ สอง รอบนะครับ เพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปล้างได้เลยครับ เสร็จสองรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำแป้งมันใส่ลงไปได้เลยครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชูครับ ขั้นตอนนี้ก็จะทำให้ตัวปลาดุกไม่มีกลิ่นคาวนะครับ เราก็จะคลุกแบบนี้เลยนะครับ คลุกเหมือนเราคลุกเกลือเลยนะครับ เพื่อนๆ เมื่อเราคลุกเสร็จแล้วเราก็นำไปล้างทำความสะอาดเหมือนกันครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็ทำแค่รอบเดียวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปล้างให้สะอาดได้เลยครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มลงมือทอดกันเลยครับ อันดับแรกผมก็จะใช้น้ำมันนะครับ เทลงไปได้เลยนะครับ ตามด้วยน้ำสะอาดครับ น้ำสะอาดผมจะใช้อยู่ที่ สามส่วนสี่ ของน้ำมันนะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆกะดีเลยนะครับ เราต้องทำให้น้ำมันท่วมปลาดุกด้วยนะครับ เมื่อเราใส่น้ำมันกับน้ำลงไปแล้วก็ตามด้วยปลาดุกนะครับ อันนี้ผมยังไม่ติดแก๊สนะครับ ใส่ปลาดุกลงไปก่อนนะครับ เช็คดูนะครับ น้ำมันต้องท่วมปลาดุกนะครับ ทำไมน้ำมันต้องท่วมปลาดุก เพราะว่าถ้าเกิดมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่โผล่ออกมาจากตัวน้ำมันนะครับ ก็จะทำให้ตัวปลาระเหยน้ำออกมาไม่เท่ากันนะครับ โอเคครับ เมื่อเราใส่ปลาดุกลงไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ติดแก๊สได้เลยนะครับ เราจะใช้ระดับไฟอยู่ที่ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะครับ เมื่อเราติดแก๊สแล้วจากนั้นเราก็ทิ้งไว้เลยนะครับ วิธีนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการที่จะทำให้น้ำในตัวปลาค่อยๆระเหย โดยการที่ทำให้น้ำกับน้ำมันร้อนไปพร้อมๆกันครับ น้ำที่เราใส่ลงไปในน้ำมันก็จะระเหยไปพร้อมๆกับน้ำที่ออกมาจากตัวปลาไปด้วยครับ พอน้ำระเหยหมดแล้วก็จะเหลือแต่น้ำมัน และทีนี้แหละครับก็เป็นวิธีทอดปลาดุกไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะครับ และยังได้รสสัมผัสของเนื้อปลาที่กรอบนอกและก็นุ่มในดีด้วยครับ ในช่วงนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ น้ำมันมันจะเริ่มใสไปเองเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ทิ้งไว้เลยนะครับ เราก็จะรอจนกว่าด้านล่างนะครับ เริ่มมีสีเหลือง พอมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทั่วด้านล่างแล้วนะครับ เราก็จะค่อยมากลับตัวปลากันครับ มาเช็คกันอีกรอบครับว่าตัวเนื้อปลาด้านล่างเหลืองดีหรือยังครับ เมื่อเหลืองดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กลับได้เลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมยังไม่เจอน้ำมันกระเด็นเลยนะครับเพื่อนๆ วิธีนี้ดีมากๆนะครับ เพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้ครับ เดี๋ยวเราจะทอดด้านนี้นะครับ ให้เหลืองทั่วๆกันครับ พอเหลืองทั่วกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตักขึ้นกันครับ ปลาของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาตักขึ้นกันเลยนะครับ นี่นะครับ เหลืองสวยน่าทานมากๆนะครับ เพื่อนๆคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็นำเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆกันครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ บอกเลยว่า work มากๆครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ